ทีมงานอเฉลิมพล เป็นทีมงานที่ฟอร์มกำลังมาแรงนะครับ ในช่วงนี้ครับ กำลังนำมาไฟขึ้นฐานอยู่นะครับ ผลงานที่เป็นยังไงก็โปรดติดตามอเฉลิมพล โอ้ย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  เออติดฐานนะครับทั้งล่มทั้งลำ ไหลพร้อม เอ้ย นะครับผมตามนั้นนะครับรอฟังเวลาสุดท้าย หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับอเฉลิมพล เป็นกำลังใจให้ทีมงานนะครับสู่ไม่บ้างนะ